สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสืบสานงานศิลป์ศิลปินแห่งชาติ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะสำหรับรายการสืบสานงานศิลป์ศิลปินแห่งชาติ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆแรงบันดาลใจดีๆเส้นทางชีวิตของศิลปินแห่งชาติเพื่อที่คุณจะได้นำประโยชน์เหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้ทักทายคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะนั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมและแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะไม่ว่าจะรับชมอยู่จากช่องทางไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรวมไปถึงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆรวมไปถึงการแสดงสนุกๆและไอเดียสุดบรรเจิดจากสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะแต่ว่าในวันนี้ค่ะเป็นเทปพิเศษและที่สำคัญค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับของน้องป่านนั่นเองวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษสำหรับแฟนคลับของน้องป่าน ปานชีวาณปัจจุบันนี้ค่ะน้องป่าน ปานชีวาได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมากมายเลยแหละค่ะจนน้องมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศรวมไปถึงศิลปินแห่งชาติถึงเจ็ดท่านด้วยกันก็ได้ให้การสนับสนุนน้องป่าน ปานชีวานักร้องดาวรุ่งลูกทุ่งไทยวัยสิบสามปีค่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้น้องป่านแสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะในด้านงานบันเทิงอย่างแท้จริงเมื่อมีโอกาสรับบทบาทของงานละครไม่ว่าจะเป็นทางช่องเจ็ดสีที่เพิ่งจบไปไม่นานนี้เองค่ะในชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาอันเป็นที่ประจักษ์ถึงทักษะและก็ฝีมือด้านการแสดงที่ยอดเยี่ยมจนได้รับคำชื่นชมจากผู้กำกับและทีมงานอย่างมากมายอีกด้วยค่ะ น้องป่าน ปานชีวาเริ่มเป็นกะเป็นนักแสดงลิเกตั้งแต่อายุหกขวบและได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์วิโรจน์วีระวัฒนานนท์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงลิเกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะพบเจอความเก่งของน้องป่านด้วยตาของตนเองแล้วใช่ไหมคะและตอนนี้ค่ะน้องป่าน ปานชีวามนสิริพร้อมแล้วที่จะแสดงความสามารถด้านการแสดงลิเกเรื่องยอดมะยมตอนที่สองโดยคณะลิเกดาราน้องป่าน ปานชีวาขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
ลิเกไทย ศิลปะไทย วัฒนธรรมของไทยอยู่คู่ชาติสืบต่อไป น้องป่าน ปานชีวา ร่วมสร้างสรรค์ส่งเสริมศิลปะการแสดง เฮ้ฮัชชา น้องป่าน ปานชีวาแสดงแล้วจ้า น้องเอสสอสิริมงคลพิพาท อันดับหนึ่งแห่งจังหวัดนนทบุรีบรรเลงรับร้องประจำทีมงานน้องป่าน ปานชีวา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนนะครับ และเห็นคุณค่าของศิลปะของไทย เฮสลามานาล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 า สวัสดีครับท่านที่รับฟังอยู่ไม่ต้องบอกก็รู้ปานชีวาเข้ามาทั้งวันทั้งร้องจะต้องนำหน้าสิบนิ้ววันทาเมตตาสักครั้งลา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 โปรดเถิดพี่น้องฟังผมร้องสักหน่อยอย่าทำใจน้อยทำแนงแกล้งฟังอย่าทำเจ้าจุกพุดลุกพุดนั่งมาเถิดมาฟังและชมลิเกลำไทยนะลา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  ลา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 หน้าตาดนตรีเดี๋ยวนี้มีมากหน้าปานชีวานี่นางไม่ด้อยกว่าใครจากไฟแสงสีเขาก็มีมากมายดาราหญิงชายมากมายเกลื่อนตาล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 า ขอบพระคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนนะครับน้อง ป่าน ปานชีวานะครับ ให้ความเอ็นดูให้ความรักนะครับด้วยความสามารถนะครับแล้วก็ เป็นความรู้ส่วนตัวนะครับแล้วก็รวบรวมศิลปินคนที่รัก การแสดง จันลงไว้ด้วยศิลปะของไทยๆเรา ก็สืบสานต่อนะครับเพื่อไม่ให้สืบหายไปจากประเทศของเรานะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็คงจะชมข้างค้างกันเอาไว้ น้อง ป่าน ปานชีวาก็แสดงนะครับยอดมะยมนะครับขอย้อนรอยสักนิดครับเพื่อความเข้าใจ หลังจากที่เจ้ายอดนั้น เดินทางออกไปหาเงินหากระโปรงมามั่น ให้กับมยม เพื่อจะได้ไม่อายชาวบ้านตามคำล่ำลือแต่สุดท้ายแล้วน้องร่วมสาบานครับ คือเจ้าสัญญา ได้ถูกฟันทำร้ายมาล้มที่บ้านของมยมความรักความใกล้ชิดจึงเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้ายอดกลับมานั้นก็ได้เห็นภาพน้องร่วมสาบานนอนอยู่คู่กับมยมจึงรับเหตุการณ์นั้นไม่ได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันจึงมอบเงิน สามพัน และกระโปรงนั้นให้เป็นของขวัญระหว่างทั้งคู่ก่อนที่จะเดินจากหายไป เราแสดงข้างค้างเอาไว้เพียงเท่านี้ณช่วงต่อต่อจากนี้ครับท่านผู้ชมขอจุมือสูงเกียรติของท่านรับชมต่อ ในตอนที่สองท้องเรื่องยอดมะยม ศิลปินชุดนี้ ไม่ใช่ศิลปินอาชีพ แต่แสดงด้วยใจรัก และหวังที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทยสืบต่อไปโปรดช่วยให้การสนับสนุนครับท่านผู้ชม อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ ฉากแรกครับพบกับดาวร้ายบาระชนประธาน เสนอต่อท้องเรื่องเมื่อวานครับ ได้เก็บความแค้นเอาไว้ในใจ
หัวอกมันร้อนเหมือนไฟมารุม มันเข้ามาสุมมาใส่ ต้องเสียเชิงเลี่ยมชาย มันสุดจะอาย อัดอั้น ต่อให้เป็นหมูเป็นเม่น กูจะขอเป็นพานภัย ให้มึงไปเกิดเป็นลูกไก่กูจะตามไปล้างพลาน กูขอเกิดเป็นพญาเหยี่ยว แล้วบินไปเฉียวกระบาล ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ไอ้ยอดและไอ้สัญญา มันสร้างความเจ็บแค้นที่ไม่มีสิ้นสุดให้กับเรา <laughs> การล้างแค้นเนี่ยเขาว่าสิบปีก็ไม่สาย ถ้ากูเจอมึงที่ไหนกูจะฆ่ามึงที่นั่น วันนี้หงุดหงิดเว้ย ไปเดินตลาดก่อนดีกว่า
นี่คือมาดครับดาวร้ายดาวชลทาน
โกงเกิดเป็นตัวโกงเกิดมาเป็นโกงเกิดเป็นตัวโกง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 เฮ้ยโกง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  โกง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 
พบกับระโยกผู้หญิงครับน้องคอนเน่นะครับ สาวแสบประจำทีมงานครับ ฝากไปด้วยนะครับศิลปินในทีมงานของน้องป่านปานชีวานะครับ
เหมือนไฟรัก มาล้น มันสุดจะทนหลายเท่า นึกถึงสัญญาที่เคยหยอกเย้า คนที่เขาเล่าอยู่ไหน เขาลือกันให้หนาหู พวกพี่มีคู่กันอยู่ข้างๆ ไม่ยอมมาหาตัดทาง รักไม่สว่างสวัย ต่อให้มีเงินทองหลายเท่า ก็ไม่ยอมเสียเขาให้ใคร ชะชะ นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โอ้ยเสียงพิสัญญานะยังก้องอยู่ในหูดูถูกเหยียดหยามเรา คนอย่างลิซี่ไม่ได้ใครหน้าไหนก็อย่าได้ วันนี้จะเดินตลาดแก้เซ็งซะหน่อย music อะเฮ้ยเย่เย่เย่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 ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงอะฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีอ่ะหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงเฮเฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่ Yeah, yeah, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah, yeah.
ไปตลาดแล้วครับท่านผู้ชม ด้วยความบังเอิญที่เจอกัน
อ๋อ
เรื่องจะเกิดขึ้นยังไงครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
นี่คนอะไรไม่รู้จักดูตามาตาราตาเลยเลยฮะตาบ้าอะไรเงี้ยเราเดินชนยังไม่ขอโทษเลยเคยเรียนหนังสือมา
อุ้ยนางบ้านี่ พูดบ้าอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่เว้นช่องให้กูพูด หายใจทางไหนเนี่ยฮะ
ทุกรูที่ไม่ลงขนฉันหายใจได้หมดแหละ
นี่อย่ามาล้อเล่นนะเว้ย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไม่รู้
ถ้าไม่รู้ก็จะบอกให้ ฉันเนี่ยมีนามว่าสิงห์เดชเป็นถึงคุณพลเอกในวังหลวง
ฮะเอาใหม่พูดดีๆสิ
นี่เองหูหนวกหรือไงวะฉันบอกว่าฉันเนี่ยเป็นถึงขุนพลเอกในวังหลวงเองไม่กลัวตายหรือ
ไม่เฮ้ยคนในเมืองนี่หว่าอาจจะรู้จักพี่สัญญากับพี่ยอดก็ได้นะ
เอออีนี่มึงกินยาไม่เขย่าขวดไง
เมื่อสักครู่นี้ฉันขอโทษนะคะคุณรู้จักคนที่ชื่อพี่สัญญาและพี่ยอดไหมคะ
สัญญากับยอด เอ็งรู้จักสองคนนั้นหรือ
รู้จักดีเลยแหละแต่ตอนนี้ไม่อยากรู้จักแล้ว
ทำไมล่ะเธอมีความแค้นอะไรกับมันเหรอ
ก็ฉันน่ะเคยแอบรักพี่สัญญาแต่ตอนนี้ไม่แล้ว
<laughs> อย่างนี้เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะ ฉันเองก็แค้นในยอดมันเหมือนกัน มันสร้างความเจ็บแค้นให้กับฉันอย่างมาก อย่างนี้จุดประสงค์เราตรงกันค่อยคุยกันได้หน่อย <laughs> เอางี้ ฉันมีแผนที่จะทำให้เธอได้ไปล้างแค้นไอ้สัญญาเธอจะทำไหม
ทำสิจ๊ะพี่ฉันทำอะไรฉันทำหมดแหละ
แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง คือเธอ จะต้องไปเป็นน้องของฉันเพื่อที่จะปลอมตัวเข้าไปเป็นนางข้าหลวง ตกลงไหม
ตกลงสิจ๊ะ
ดีแล้วก็ตามมา
จ้ะ